สวัสดีครับ Sripoom 112 นะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับก็จริงๆก็ติดไว้ตั้งนานแล้วนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ ภารกิจเยอะมากครับ ทีนี้วันนี้หัวข้อที่จะมาคุยนะครับจริงๆวันนี้ตั้งใจจะตอบคำถาม ที่หลายๆท่านถามมานะครับ แต่เพียงแต่ว่า เดี๋ยววันนี้ผมอยากคุยเรื่องเป้ tactical ก่อน นะแล้วหลังจากคลิปนี้นะครับเราก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป ถ่ายทอดสดอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของการตอบคำถามนะครับ ทีนี้วันนี้เรามาคุยเรื่องหัวข้อ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ผมปิดเสียงก่อน โอเคได้ยินชัดไหมครับได้ยินเสียงผมชัดไหม ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ใช้นาน ไม่ยังใช้ได้อยู่ไหมน่าจะได้นะครับ โอเค สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทีนี้ตามหัวข้อเลยนะครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เป้ tactical ก่อนหลายๆท่าน ก็สงสัยรวมทั้งตัวผมเองด้วยสมัยก่อนนะครับก็ อยากได้เป้ทางยุทธวิธีใช่ไหมคือพอเรามาแนวสาย อาวุธศึกษาพวกนี้นะครับ ก็จะมาแนวสายทหารนะใช่ไหมก็จะมีเป้เท่ๆหลายแบบนะครับแล้วก็โฆษณาว่าเป็นเป้ยุทธวิธี ใช่ไหมทางยุทธวิธีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมี อันนี้ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ยกตัวอย่าง มี ลักษณะการร้อยแบบนี้ได้นะครับ เรียกว่าโมลี่หรือโมเล่นี่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแบบร้อยได้นะครับเอาอะไรมาติดได้เต็มเลยนะครับเปิดมาก็ เป็น ลักษณะเหมือนกันด้านในลักษณะนี้นะครับแล้วก็สามารถใส่ถุงน้ำอะไรได้เยอะแยะนะครับใส่ได้หลายช่องนะครับแบบนี้นะครับด้านข้างก็ใส่ได้อีกนะครับแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยกให้ดูนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจนะว่าเป้แบบนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันเนาะใช่ไหม เพราะนั้นเราก็ไปหาซื้อมาบ้างดีกว่านะครับแต่จริงๆแล้วพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะพบว่าจริงๆแล้วเป้ทางยุทธวิธีเนี่ยไม่ต้องซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นก็เป้ใช้ได้เหมือนกันนะครับเป็น30นะ ก็เนื่องจากว่าเป้ทางยุทธวิธีแบบนี้ ที่เขาบอกทางยุทธวิธีเนี่ยนะไม่รู้ยุทธวิธีของใครนะครับถ้าเกิดท่านสงสัยคำว่า tactical คืออะไรเนี่ยหรือยุทธวิธีคืออะไรเนี่ยท่านกลับไปดูคลิปเก่าที่ผมทำไว้นะครับผมจะอธิบายไว้เรียบร้อย ทีนี้ พอ มีคำถามว่าตกลงว่ามัน tactical หรือ tactic ของใครถูกไหม tactic ของคนขายไหมหรือว่า คนขายดีไซน์หรือออกแบบมาสำหรับผู้ใช้บางกลุ่มไหมทีนี้ ในชีวิตผมเนี่ยมันตอบโจทย์ไหม นะครับ แล้วต้องลงทุนเยอะ เพื่อจะซื้อเป้ลักษณะนี้มาใช้ไหมนะครับ ก็ มีคำถามแบบนี้แล้วผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับในการค้นหาว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการอะไร นะครับหลายๆท่านก็อาจจะมีคำถามแบบนี้เหมือนกันนะ ว่าเป้ทางยุทธวิธีหรือเป้ tactical เนี่ยมันอันไหนมันยี่ห้อไหนดีเพราะว่า ใหม่ๆเนี่ยทุกปีเนี่ยจะมีเป้ใหม่ๆออกมาเยอะมากเป้แพงมากด้วย นะครับแต่ละใบนี้ก็ 4-5 พัน 5-6 พันบางใบเป็นหมื่นเลยก็มี นะครับซึ่งมันราคาสูงมากนะครับ ทีนี้ ตอนนี้ผม เข้าใจแล้ว ก็เลยจะมาแนะนำให้หลายๆท่านที่มีคำถามแบบนี้นะครับ ให้ฟังเป็นแนวทางหนึ่งเท่านั้นจริงๆไม่ได้เป็นแนวทางแบบนี้ที่ถูกต้องนะครับอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย แบบนี้ดีที่สุด นะครับ เป้ทางยุทธวิธีหลายๆหลายๆท่านนะครับก็จะมีบางท่านก็มีหลายใบถูกไหม ปัญหาของท่านมีหลายใบผมก็มีหลายใบ ปัญหาเกิดก็คือว่าสมมุติว่า ท่านเอาของใส่นะครับเอาของใส่ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตามจะเป็นมีดพับจะเป็นไฟฉายจะเป็นอะไรก็ตามนะครับท่านใส่เข้าไปในเป้มันจะมีช่องใส่ใช่ไหมโดยเฉพาะเป้ที่มันมีช่องเยอะมากๆนะครับท่านก็จะสามารถใส่เครื่องมือไปได้เพียบเลย นะครับ ทีนี้ปัญหาเวลาท่านเปลี่ยนเป้เนี่ย มันจะมีปัญหาครับ เพราะว่าท่านก็ต้องย้ายอุปกรณ์ ในชุดที่ท่านวางไว้ในเป้นั้นนะไปอีกเป้หนึ่งใช่ไหม เพราะว่าท่านคงไม่ได้มีอุปกรณ์หลายชุดหรือไม่อย่างนั้นท่านก็ต้องซื้ออุปกรณ์หลายชุดไม่อย่างนั้นท่านต้องย้ายเป้บ่อยมาก นะครับผมก็มีปัญหานี้เหมือนกัน นะครับสุดท้าย ผมใช้วิธีนี้ครับอันนี้แนะนำเลยนะ อันนี้แนะนำเลยครับ ผมใช้วิธีอย่างนี้ครับ <laughs> ผมไปซื้อ ลักษณะที่เป็นกระเป๋าแบบนี้มา ครับกระเป๋าแบบนี้ ไม่กี่บาท ราคาไม่แพงนะครับใบหนึ่ง100กว่าบาท200กว่าบาทไม่เกินนี้แหละนะครับแล้วกระเป๋าแบบนี้ท่านซื้อมาได้หลายใบเลยนะ อย่างเงี้ยท่านซื้อมาได้หลายใบเลย นะครับผมมีหลายใบมาก ไปไว้ไหนอีกนะ โอเค นะครับ ผมมีหลายใบมากเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ โอเค หาไม่เจอ นะครับเมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคหาไม่เจอแล้วนะครับแล้วกระเป๋าแบบนี้ แทนที่เราจะเอาทุกอย่างใส่กระเป๋าใช่ไหม เราก็ไปเอา สิ่งที่เราต้องการใช้อะใส่ในกระเป๋าพวกนี้แทนและจัดเป็นชุดซะ ง่ายๆนะครับเช่นอันเนี้ยเป็นกระเป๋าเกี่ยวกับปฐมพยาบาลใช่ไหมครับท่านก็ไปซื้อมา กระเป๋าไปสักใบหนึ่งนะแล้วท่าน ก็ใส่อุปกรณ์พยาบาลเข้าไปหนึ่งอัน ถูกไหมท่านจะมีอะไรบ้างก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับท่านจะมีอะไรบ้างก็แล้วแต่ ยาฆ่าเชื้อสายรัดห้ามเลือด อะไรก็ตาม นะครับ อะไรอะน้ำเกลือ อะไรอะพลาสเตอร์ นะครับ ตัวกดแผล ยาทาแผลอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วท่านก็ ใส่ไว้ในนี้นะครับอันนี้ผมก็มีนี่ด้วยนะนี่ผมให้ดูผมก็มีนี่ด้วยนะ มีกรรไกรด้วยนะเป็นกรรไกรเอากรรไกรอะไรก็ได้นะครับอันนี้พอดีมันพับง่าย นะก็ได้เหมือนกันเห็นไหม ผมก็ใส่เอาไว้ในนี้อันหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่ไว้ นะครับจัดเป็น1ชุดใช่ไหมโอเค ต่อมาสมมติเครื่องมือนะสมมติว่าเครื่องมือ ผมต้องการเครื่องมืออะไรบ้างนะครับอาจจะไม่ต้องเต็มที่ขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าท่านใส่ไปหมดนี่มันหนักถูกไหมท่านก็ใส่กระเป๋าแบบนี้ไว้นะครับนี่เป็นเครื่องมือใช่ไหมท่านก็เปิดมาปั๊บมีอะไรบ้างอ่ะ มีอะไรสารห้ามเลือดกรรไกร มีอะไร multi-tool นะครับ multi-tool พวก ที่เป็นอะไรอะ ครีมลักษณะนี้นะครับครีมใช่ไหม ครับแล้วก็มีอะไรไฟฉายแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นมีดพับแบบนี้ก็ได้ นะครับก็ได้มีดพับ multi-tool นะครับท่านก็ใส่เอาไว้ ในนี้แหละนะครับแล้วท่านก็ เก็บเป็นกระเป๋าหนึ่งถูกไหม จริงๆผมมีกระเป๋าที่เป็นชุด กรองน้ำด้วยนะ กรณีที่ท่านคิดว่าท่านไปในพื้นที่ที่มัน ไม่มีน้ำหรือน้ำหายากเนี่ยท่านก็จัดเป็นชุดกรองน้ำไปอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับผมก็จะมีกระเป๋าแบบนี้ อยู่เยอะมากเลย 3-4 ใบ นะครับทีนี้วิธีการใช้ ง่ายๆ ตอนนี้เราไม่ไปยึดติดกับเป้แล้วนะครับเนื่องจากว่าเป้ tactical เนี่ยที่เขาโฆษณาเป็นเป้ tactical กัน ในปัจจุบันนี้ขายกันหลายยี่ห้อเลยราคาแพงมาก ถูกไหม แต่ว่าผมทำทุกอย่างให้เป็น tactical ของผมนะครับเป็นวิธีของผมก็คือผมใช้กระเป๋าแบบนี้แทน แล้วท่านก็ทำมาหลายๆใบวันไหนท่านจะใช้วันนี้คิดว่าน่าจะไปยิงปืนหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะมีบาดแผลท่านก็หยิบ ที่มันเป็นอะไรอะพยาบาลไปด้วยถูกไหมก็ใส่กระเป๋าไปนะครับวันนี้อาจจะต้องใช้เครื่องมือ วันนี้ไปไกลหน่อยนะครับขับรถไปต่างจังหวัดอาจจะต้องใช้เครื่องมือไม่แน่ใจว่ารถจะมีปัญหาไหม ท่านก็เอากระเป๋านี้ไปใส่เพิ่มเข้าไปครับวิธีการง่ายๆนะครับ ท่านจะใช้เป้เทคนิคเหมือนเดิมก็ได้ ง่ายดีนะท่านจัดเสร็จแล้วท่านก็โยนเข้าไป นะครับถูกไหม ใช่ไหมท่านจัดเสร็จท่านก็โยนเข้าไป เวลาท่านจะใช้ท่านก็ดึงมาทั้งอันเลย แล้วท่านก็เปิดท่านก็ใช้ได้เลยถูกไหมท่านก็ไม่ต้องไปนั่งหาว่ามันอยู่ช่องไหนเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมก็มีปัญหาเหมือนกันว่า ถ้ากระเป๋า tactical เนี่ย มันช่องมันเยอะมาก สุดท้ายลืม <laughs> ไม่รู้ว่ามันใส่อะไรอยู่ช่องไหนถูกไหมนะครับหรือว่า วันนี้ท่านต้องการใช้ร่มร่มใช่ไหม วันนี้ท่านต้องการใช้ร่มก็ยัดลงไปนะครับหรือว่าวันนี้ท่านต้องการใช้ถุงมือ ใช่ไหม ถุงมือท่านก็ยัดลงไปใช่ไหม ท่านต้องการใช้อะไรบ้างท่านก็ยัดยัดยัดลงไปนะครับของผมนี่เขาเรียกว่า ระบบซุกกิ้ง <laughs> tactical ระบบซุกกิ้งยัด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 ลงไปนะครับแล้วเวลาท่านเปลี่ยนกระเป๋า ง่ายครับ ท่านก็เอาออกมา ใช่ไหมครับ แล้วท่านก็ เอากระเป๋านี้เก็บ สมมุติว่าวันนี้ เอากระเป๋าอันนี้ได้ไหม นะครับวันนี้ต้องขอบคุณร้านปืนนะให้มานะครับ ก็ กระเป๋านี้ก็ tactical ได้เหมือนกันนะสำหรับผมนะก็ไม่อยากกับ tactical ใช่ไหมท่านก็เปิดกระเป๋ามา <laughs> แล้วท่านก็เอาที่ใส่มาเนี่ยใส่เข้าไป <laughs> ใช่ไหม ท่านก็ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปเรียบร้อย เห็นไหมท่านจะเอาอะไรยัดเข้าไปท่านก็ยัดเข้าไป อันนี้ก็ tactical ได้ถูกไหมไม่เห็นมันจะต้องเป็นไปยึดติดว่ามันต้องเป็นรูปแบบอย่างนั้นรูปแบบอย่างนี้ นะครับจะทำให้ท่านประหยัดได้เยอะเลย นะครับ แล้วก็ง่ายด้วยเวลาท่านเปลี่ยนกระเป๋าเนี่ยง่ายสุดๆนะครับไม่ต้องไปซื้อกระเป๋าแพงนะครับอย่างอ่ะแบบนี้ก็ได้นี่ก็เป็นกระเป๋าที่ผมชอบมากเลยนะร้านทำก็เจ๊งไปแล้ว <laughs> โอเคอย่างนี้นะครับ เท่ไหมกระเป๋าผ้าใบนะเท่มากเลยนะครับกระเป๋าผ้าใบนะ เท่มากม้วนม้วนม้วนข้างบนด้วยนะโอ้ roll top นะผมชอบมากเลย นะครับแบบนี้นะโอเคท่านก็ไม่เห็นยากครับ tactical ใช่ไหมยัดเข้าไป <laughs> ถูกไหม ยัดเข้าไปครับง่ายๆง่ายๆถูกไหม ถ้าเกิดว่าท่านจะให้ tactical มากขึ้นท่านอาจจะเลือกกระเป๋าที่มันมีซิปข้างๆนี่ก็ได้ เห็นไหมซิปข้างๆนะครับเวลาเปิดออกมาเนี่ย นะครับตรงนี้สามารถเปิดได้ แล้วท่านก็เข้าไปล้วงของจากข้างในออกมาก็ได้เหมือนกัน นะครับแล้วเวลาท่านหมุนเนี่ยนะ เวลาใช้เนี่ยท่านก็ม้วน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  ท่านก็ล็อกสายใช่ไหม แบบเนี้ย โอเคไหม เตะตาคนทั่วไปไหม แล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน นะใช้ได้เหมือนกัน ถูกไหมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ <laughs> อันนี้เป็นแนวคิด คือผมอะ โดนมาเยอะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า นะสุดท้ายแล้วเนี่ย พอท่านผู้ชมทำแบบนี้นะ ท่านก็จะโคตรประหยัดเลยเพราะว่า มันไม่มีอะไรที่ต้องไปเสียตังค์เลย ถูกไหม เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังอีกนะครับอย่างเป้เงี้ยผมก็ชอบมากเลยนะเป้เงี้ยโอ้เท่ดีนะนี่เห็นไหมเป้เบาๆเล็กๆนะครับก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ สำคัญ ก็คือเป้ที่ท่านเลือกใช้เนี่ยเมื่อกี้เป็นวิธีการใส่อุปกรณ์นะเพราะฉะนั้นการใส่อุปกรณ์แบบที่ผมทำให้ดูแบบนี้เนี่ย ท่านจะไม่เลือกเป้รูปแบบเป้เลย รูปแบบเป้อะไรก็ได้ กระเป๋าแบบไหนก็ได้ ท่านหยิบออกมาทั้งชุดท่านเปิดออกมาทุกอย่างจะพร้อมให้ท่านใช้ แล้วท่านไม่ต้องไปนั่งหาเพราะว่าท่านมีเป็นชุด โอเคไหมท่านดึงออกมาแล้วคือจบ โอเค ต่อมาคุณลักษณะที่สำคัญของเป้ที่ท่านจะเลือกใช้ นะครับเป้ tactical เนี่ยหลายๆคน โฆษณาหลายๆหลายๆเจ้าโฆษณาบอกว่า มันมีที่ใส่ถุงน้ำใช่ไหมที่สายดูดๆเคยเห็นไหม เวลาสะพายเสร็จแล้วมันก็จะมีสายออกจากเป้มาใช่ไหมมาดูดใช่ไหม อันนั้นน่ะสมัยก่อนผมก็เคยลองใช้นะครับ ซึ่งใช้ได้ดีมากถ้าเกิดว่าท่านเป็นนักวิ่งแล้วท่านขี้เกียจ ขี้เกียจ ดึงขวดน้ำออกมากินแบบนี้ นะครับ ทีนี้ ปัญหาของไอ้สายดูดๆเนี่ย <laughs> นะถ้าท่านใช้ต่อเนื่องกันนานๆเลยนะปัญหาก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปลดเป้ลงมาเนี่ย ไอ้ปลายสายที่ท่านจะดูดเนี่ยมันมักจะไปหล่นลงพื้น <laughs> ใช่ไหมแล้วมันก็สกปรกถูกไหม เราใช้ไปบางทียางก็ขาดก็แตกนะครับบางทีถุงมันก็รั่วบ้างอะไรบ้างนะครับก็มีบ้างนะครับข้อต่อมันก็ซึมบ้างผมเคยข้อต่อด้านในหลุด <laughs> เรียบร้อยครับน้ำท่วมเป้ด้านในเรียบร้อยเลย นะครับแล้วก็ชีวิตปกติแล้วเนี่ย ผมอยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับก็ไม่ค่อยได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไป ออกทริปอะไรที่มันต้องเดินทั้งวันไกลๆนานๆแบบนั้นนะครับซึ่งถุงน้ำแบบนั้นดีมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าประหยัดพื้นที่แล้วก็ดูดน้ำได้ตลอดเวลา นะครับแล้วก็เวลาบรรทุกแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงกลางหลังชิดด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาเดินทางไกลๆมันก็ดีถูกไหมแต่ว่าในเมืองเนี่ย มันไม่ได้ใช้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใช้เป้ tactical นะ tactical ของผมนะถ้าผมใช้ในเมืองนะหรือว่าไม่ต้องในเมืองหรอกคือต่างจังหวัดก็ได้แหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าไม่ใช่ทริปแบบเดินทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยนะ ผมก็จะต้องเลือกเป้ที่มีคุณลักษณะดังต่อไปนี้ก็คือ เป้นั้นจะต้องมีที่ใส่ขวดน้ำด้านข้างได้ <laughs> สองข้างด้วยนะครับสองข้างนะทำไมครับ อย่างเป้อันเนี้ย ผมชอบมากเลย ครับเป้นี้ไม่แพงนะไม่กี่ตังค์หรอก นะแล้วก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับแล้วก็มันก็ดูไม่ tactical มากสำหรับเหมือนเป้ที่เขาชอบขายกันอะที่เขาขายกันแพงๆอะ มันดูแบบว่ากลมกลืนไปกับ ประชาชนทั่วไป ดูไม่เป็นเป้านะครับที่สำคัญก็คือต้องมีที่ใส่ขวดน้ำด้านข้างแบบนี้นะครับเพราะอะไร เพราะว่า แล้วท่านก็ไปซื้อขวดน้ำแบบนี้มานะขวดน้ำแบบนี้เนี่ยอันหนึ่งก็ไม่ถึง100หรอก นะครับอันไม่กี่สิบบาท นะครับทำไมผมใช้ขวดน้ำแบบนี้ท่านจะใช้ขวดน้ำซื้อตาม ร้านสะดวกซื้อก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่า ผมว่ามันต้องทิ้งอ่ะกินแล้วเกิดขยะ ถ้าทำได้เราก็ใส่น้ำจากบ้านไปเลย ดีกว่า ช่วยลดขยะลดโลกร้อนด้วยนะครับแล้วก็ขวดแล้วก็ซื้อใหญ่นิดนึง นะครับเราก็ใส่ไปข้างๆนี้ โอเคไหม ง่าย เวลาท่านใช้ท่านก็ดึงมากินน้ำ ไม่ต้องไปใช้ถุงน้ำด้านใน ถูกไหมและแบบนี้คือมันไม่สกปรก เวลาท่านเปิดกินเนี่ยไอ้ที่กินเนี่ย มันไม่โดนฝุ่นไม่โดนพื้นไม่โดนอะไรถูกไหมเพราะมันอยู่ในเป้ มันมีฝาปิด โอเคไหม ง่ายนะครับอีกด้านหนึ่งทำไมต้องมีสองด้านอีกด้านหนึ่งเอาไว้ทำอะไรครับ ตรงนี้ช่วงโควิดใช่ไหมเราก็เอาไว้ใส่ยาฆ่าเชื้อไง ซึ่งผมใช้เป็นที่พ่นเลย ดีกว่าไหม นะครับไม่ต้องไปปิดๆทีละนิดถูกไหมเราก็ใส่เป้เลย นี่เลยใส่เป้สองข้าง ครับทีนี้ท่านก็ใช้ชีวิตในเมือง ได้สบายขึ้น tactical ของท่านหรือ tactical ของผมเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับด้านในเราก็ใส่อุปกรณ์ที่เราต้องการใช้ นะครับจะเป็นเสื้อกันฝนอย่างเสื้อกันฝนเนี่ยผมใส่กระเป๋าแบบนี้นะครับเพราะว่าเสื้อกันฝนเนี่ยผมเป็นเสื้อกันฝนแบบจริงจังมาก อันนี้เป็น Gore-Tex นะครับเป็น Gore-Tex นะครับจริงจังมากนะจะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งหมวกเลย นะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่ต้องจริงจังขนาดนี้บางครั้งผมก็ไม่จริงจังขนาดนี้เราก็พกแค่ร่มก็พอถูกไหม ท่านก็ได้เป้ tactical ที่ ไม่เตะตา <laughs> โอเคไหม ในราคาประหยัด เพราะว่าไม่ต้องไปยึดติดกับรูปแบบ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านต้องการ มีดเพิ่ม ท่านก็ใส่เข้าไปได้ ง่ายๆนะครับจริงๆเป้พวกนี้มันมีที่เหน็บอยู่แล้วนะครับท่านจะเหน็บเข้าไปข้างๆก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ได้ ถ้าท่านจะใส่ปืน ท่านก็ใส่ไปได้แต่ปกติผมไม่เอาไปนอกบ้านนะท่านก็หาปืนใส่เข้าไปท่านก็ใส่ไปกระเป๋านึงแค่นั้นเอง นะครับท่านไปสายยิงปืนก็ง่ายๆใส่แว่นตาใส่อะไรใส่ได้หมดเลย ข้อดีของแบบนี้ก็คือท่านย้ายกระเป๋าง่ายมาก ท่านจะมีทุกอย่างพร้อมใช้ที่ท่านต้องการแล้วท่านเรียกใช้ได้เร็วมาก เพราะมันจะอยู่เป็นชุด นะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ว่าได้จากประสบการณ์ ในการใช้งานอุปกรณ์นะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านก็เคยถามมาเหมือนกันเนาะว่า เป้แบบไหนดีนะครับเป้แบบไหนดีมันราคานั้นราคานี้ซื้อแบบไหนคุ้มกัน <coughs> สำหรับผมเนี่ย อะไรก็ได้ เป้ถูกๆก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราไปจัด <coughs> ไปซื้อกระเป๋าแบบนี้ อาจจะเป็นทรงอื่นก็ได้นะคือไม่ต้องแบบนี้หรอกเป็นทรงอื่นก็ได้ที่มันเปิดง่ายๆอ่ะ นะครับท่านก็ซื้อแบบนี้มาใช้ ก็จะทำให้ท่านจัดเป้ง่ายขึ้น ไม่ไปยึดติดกับรูปแบบเป้มากนักนะครับท่านก็จะประหยัดเงินในชีวิตของท่านไปได้มากแล้วก็การใช้งานก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ข้อเสียของมันมีเหมือนกันนะแบบนี้ ข้อเสียของมันก็คือท่าน ต้องดูนิดหนึ่งกันว่า บางทีท่านพกไปเยอะเนี่ยบางทีท่านไม่ได้ใช้นะครับอย่างเป้เนี่ยอย่างอันชุดเครื่องมือผมเนี่ยผมจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีทั้งกรรไกรเนาะมีทั้ง มัลติทูลครับมีไฟฉายนะครับแล้วก็มีอันอื่นอีกนะ อีกหลายอย่างเลยนะครับเพราะนั้นก็ เราก็มาจัดตรงนี้แทน นะครับว่าวันนี้เราจะใช้อันนี้ไม่ใช้อันนี้ท่านก็ดึงออกบ้างมันจะได้เบา แค่นั้นเอง นะครับ เป็นไงครับ วันนี้ พอได้คำตอบนะครับว่าเป้ tactical แบบไหนดีนะครับต้องซื้อราคาแพงไหมต้องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ไหมแบบไหน เหมาะกับตัวท่านนะครับสำหรับผมเป็นลักษณะนี้ก็เลยนำมา แชร์ให้ นะครับเผื่อจะมีไอเดีย บอกว่าแบบนี้ถูกนะครับหรือว่า มันดีที่สุดนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเหมาะกับผม เท่านั้นเอง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาตอบคำถาม อาวุธปืนนะครับหรือว่าเรื่องอื่นๆที่ท่านถามเอาไว้ใน YouTube นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ